ผมว่าแชมป์ไม่แชมป์ไม่ได้อยู่ที่ arsenal เองด้วยซ้ำผมมองว่าอืยู่ที่แมนซิตี้
อ ม
หรือแบบเอื่อมละอาเป๊ปเอื่อมละอาแล้วกูไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว premier league กูเบื่อแล้วกูอยากได้ ยู ซี แอล
นอนยังไม่เคยเจอช่วงที่แบบ
เจ็บ
เจอทีมแบบแบบไม่มีอะไรจะเสีย
เจ็บ
ยังไม่เจอปัญหา
เออแบบเจอพวกทีมหมาจนตอกที่แบบ
อืม
กูไม่รู้กูต้องการแต้มหิวโหยอย่างหนักแล้วกูพร้อมจะเล่นแบบหนักๆแรงๆใส่นอน
เออ อ่าอ่า
ตอนนี้นั่นเล่นยูโรป้าปะ
ใช่
ใครเข้ารอบรองเลยส่งสำรองลง ลงยกชุดแฟนบอลก็ไม่ด่า
สวัสดีครับพบกับพวกเราซุย Official ผมเอ็มออฟไซด์บลู
ต่อแมนคูเนียนครับ
เดเดเดือย ทองครับผม
วันนี้พวกเราสามคนจะมาพูดถึงประเด็นว่า arsenal ปีนี้จะแชมป์หรือไม่แชมป์ในมุมมองของแฟนบอลทีมอื่นนะครับมีเชลซีแมนยูและสเปอร์ ก็ก่อนที่จะพูดถึงว่ามันจะแชมป์หรือไม่แชมป์ผมขอเป็นตัวแทนให้ทางฝั่ง arsenal ขิงกันว่าเขามีสถิติอะไรที่น่าสนใจบ้าง
จ่าฝูง premier league ปืนใหญ่ arsenal ในฤดูกาลนี้มีสถิติที่พีคเกินคาดและน่าจดจำมากมาย โดยปัจจุบันพวกเขาแข่งไปแล้ว สิบเก้า นัด ยิง สี่สิบห้า เสีย สิบหก และเก็บคลีนชีทได้ถึง เก้า นัด นำรองจ่าฝูงแมนซิตี้ถึง ห้า แต้ม มิหนำซ้ำยังเก็บแต้มได้ต่อเนื่องถึง สิบสาม นัดติดก่อนจะสะดุดพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทั้งนี้ในบ้านพวกเขาจัดว่าแข็งแกร่งเก้านัดไร้พ่ายเก็บชัยรัวๆ มีพลาดแต้มหล่นหายแค่เกมเดียวนั่นก็คือเกมที่เสมอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจาก สิบเก้า เกมที่กล่าวมาพวกเขาทำแต้มได้สูงถึง ห้าสิบ แต้มเยอะซะยิ่งกว่ายุคไร้พ่ายซะอีก ส่วนสถิติอื่นๆที่น่าสนใจคือบูกาโยซาก้ากลายเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดอันดับสอง ยิงได้ ยี่สิบ ประตูใน premier league ด้วยวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี สามสิบสี่ วันเป็นรองแค่อเนลกาที่เคยทำไว้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี สี่สิบเอ็ด วัน และนับตั้งแต่อาร์เตต้ามาคุมทีมเมื่อช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า arsenal คือทีมที่มีเด็กอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีลงไปยิงได้ถึง ยี่สิบสอง ประตู ซึ่งมากกว่าทีมอื่นๆเป็นอย่างมาก เห็นแล้วก็อิจฉา
จากสถิติทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ย
ครับ
ว่า
ด้วยฟอร์มปัจจุบันคิดว่า arsenal มีอุปสรรคอะไรไหมที่จะทำให้พวกเขาไม่ได้แชมป์เนี่ย
เอาอาลีก่อนเลยอาลีเบอร์หนึ่งของ arsenal
อย่างแรกเลยคือต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนว่ามึงเจ๋งพอหรือเปล่าความสม่ำเสมอกำลังใจจิตวิทยาคือตอนมันรุ่งอ่ะมันขึ้นหมดแหละแต่ตอนเวลามันพลาดรัวๆแพ้สองนัดติดสามนัดติดนั่นฤดูกาลที่แล้วฤดูกาลนี้ก็แทบไม่ต่างกันนักเตะนะเพราะตอนนั่นมันพลาดโดนสเปอร์แย่งไปก็คือป๊อกสเปอร์สอยแม่งร่วงเลยแล้วก็
อืม
อืม
ตกยาวปีนี้ต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนคือตอนนี้เขายัง run อยู่สมมติเจอแมนซิตี้ใช่ไหมโป้งโป้งแพ้แมนซิตี้สองนัดติดสมมตินะสมมตินะแล้วแมนซิตี้แซงอ่ะถึงตาคุณละ
อืมคุณต้องพิสูจน์ตัวเองเนาะว่าคุณจะกลับมาได้หรือเปล่า
ใช่แล้วก็ตัวหลักเจ็บหรือยังตอนนี้เจ็บหรือยังยังไม่มีซาก้าเจ็บขึ้นมาทำไงบาเตเจ็บขึ้นมาทำไงซาลิบาเจ็บขึ้นมาทำไงโฮดิ้งคู่กับภูมิยาสึอย่างเงี้ยทำยังไง
อืม อืม โอ้โห
เมื่อมองไกลดูลิเวอร์พูลอย่างเงี้ยเจ็บเป็นหางว่าวเชลซีอย่างเงี้ยเจ็บเป็นหางว่าวว่ามันจะเก่งยังไงอะเพราะต้องยอมรับว่า arsenal ตัวสำรองสู้เขาไม่ได้ดูแมนซิตี้สำรองมาเลยอะขาดเดอบรอยก็มีผลนะแต่ก็ไม่ได้มากจากสิบเหลือสักแปดแต่ถ้านอนจากสิบขาดซาก้าเนี่ยโอ้โห
อืม ปาเต้อย่างเงี้ยนะ
สนั่นต้อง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 ให้มันพิสูจน์ตัวเองก่อนว่ามันขนาดไหนเพราะสำรองมันสำรองของนอนน่ะ ยังไงก็สู้แมนซิตี้ไม่ได้
อืม
อืม
แต่โชคดีอย่างหนึ่งคือ แมนซิตี้ไม่ได้แชมป์บ่อยแล้วมันเบื่อสิ่งที่แมนซิตี้ต้องการไม่ใช่ premier league
แชมเปี้ยนลีก
มันคือแชมเปี้ยนลีกเป๊ปแพ้อีกสามนัดมันยังเออก็ก็แพ้ แล้ว มึงคิดว่าแมนซิตี้จะหลุดหลุดหนึ่งในสี่ป่ะ
อืม
ทำไมนะ
มันไม่มีทางหลุด
อืม
หลุดก็โกงมันอะ มันก็จะเอาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสู้ถวายหัวคิดว่าฮาลันมาเพื่อ premier league เหรอปีนี้ถ้ามันไม่ได้แชมป์นะเดี๋ยวมันเติมปีกไปซื้อตัวนั่นเสริมกองหลังเปลี่ยนในประตูเติมกองกลางก็ว่าไปแบ็กซ้ายมีกูซื้อท็อปโลกมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ซื้อซอน
เก่งนะใช่ไหมแอนโทนีเดวิส
ฮะซื้ออะไรนะ
ซื้อซอนไป
ซอนฮะ
ก็มีตังก็ซื้อไม่ได้ว่ากัน
อ๋อ
ถ้าขายให้อะนะ
อืม
เหมือนของบาเยิร์นอย่างเงี้ยเก่งนักใช่ไหมแบ็กซ้ายลงไปแทนไม่มีแบ็กซ้ายนะ
ไอเอนันเดสอะไร
เซนเตอร์ ไอแอนโทนีเดวิสว่าชื่อแอนโทนีเดวิสไหม ไอเดวิสของบาเยิร์นน่ะพี่ชอบมากเลยใช่ตอนแรกมันเป็นปีกเป็นหน้าซ้ายไม่ใช่
แบ็คซ้ายอ่ะ
อฟอนโซ
ไม่ใช่
เออ
อฟอนโซเดวี่
เหรอ
อ่าสักอย่างนี่แหละอะไรอ่อนมันก็ซื้อมันซื้อได้อยู่แล้ว
ตังค์เยอะ
ใช่ทีนี้แหละปีหน้าถ้าแมสซี่ไม่ได้นะปีหน้า
หายนะ
ขยันนะมันมาแน่
ของทีมอื่น
ของใช่ของทีมอื่นมันมาแน่
<laughs>
มันจะทำให้นอนได้โอกาสมากขึ้นในปีนี้นะแต่นอนก็ต้องรักษาฟอร์มประคบประหงมสิ่งที่นอนมันได้เปรียบอย่างนึงคือมันไม่ต้องเล่นแชมเปี้ยนลีกตอนนี้นอนเล่นยูโรป้าปะ
ใช่
ใครเข้ารอบรองเลยส่งสำรองลง
ใช่
ลงยกชุดแฟนบอลก็ไม่ด่าถ้านั้นอ่าปลายสัปดาห์ต้องเจอแมนซิตี้นะ
อืมอืมอืม
ส่งสำรองลงไปเลยโดนยำเจ็ดศูนย์เขาก็ไม่ด่า
เพราะว่าเพราะว่าที่โฟกัสตอนนี้คือแชมป์ลีก
ดู แฟนนั่นนะแชมเปี้ยนยูโรป้าดีใจแล้วก็โอ้ทีมเป็นแชมป์แล้วแล้วไงอ่ะมันไม่ใครสนใจหรอก
อืม
เป็นทางลัดทางลัดการันตีไป ยู ซี แอล แล้วนะ
ยังไงมันก็ได้ปีนี้แต่แฟนนอนคือต้องยอมรับว่านอนก็คือทีมใหญ่มากๆด้วยนะทีมหนึ่ง
นอน อืม
ระดับเดียวแบบเชลซี arsenal ลิเวอร์พูลแมนยูในบ้างเดียวกันถ้าใน premier league นะแฟนนอนเขาก็ไม่มามองบอลอบตนี้หรอกมันก็ต้องมองแบบแชมเปี้ยนลีก premier league พวกเนี้ย
ถามแฟนนอน
อืม
ไอ้นี่มันถ่อมตนมันไม่พูดหรอก
อ่ะ รอหลังเกมใช่ไหม
เป็นผมผมพูดแล้ว
ก็ก็ถ้าถ้าท่านมุมมองพี่เดย์ผมเห็นด้วยตรงประเด็นที่ว่าเรื่อง squad depth เนี่ยสำคัญมาก
สำคัญมากทุกทีม
เพราะว่าเพราะถ้าสังเกตดีๆนอนจริงๆมันเป็นทีมที่เจ็บบ่อยนะแต่แต่ปีนี้นี่ถือว่า
อืม
ใช่ใช่
ถือว่าเฮ้ยมันมาแปลกเว้ย
มันมันเปลี่ยนทีมแพทย์ไหมเนี่ย
มันมันมาแปลกมันมันมันเหมือนไม่ใช่นอนที่เราเคยเห็น
กูอยาก
เออ
นะเรื่องเรื่องการ
เออ
เหมือนอีอะไรนะไอ้บีบี้อะนะ
เจ็บอะ เออเดียบี้
เล่นสิบห้านาทีเจ็บสามปี
เอาจริงอยากได้ทีมแพทย์ arsenal ปีนี้เอามาอยู่แมนยู
เก่งปีเดียวหรือเปล่าทีมแรกมันมุมมองพี่นะอุปสรรคมันแค่นี้แหละ
เออ
ความพร้อม squad depth ใจ การจะเป็นแชมป์ใจอย่างเดียว
ต้าเขาคุม
เอออีกอย่างหนึ่งไอ้ต้านี่แหละเพราะมันไม่เคยเจอประสบพบเจอสถานการณ์ที่แบบกูเป็นผู้นำอ่ะ
อืมอืมอืม
ทำยังไงวะ จะบุกไหมจะบวกเปล่าจะเอาหรือเปล่าจะสู้ไหม
ถ้า ใช่ ถ้าโดนถ้าโดนจี้รถแบบหายใจรดต้นคอปุ๊บความกดดันอาจจะทำให้ต้าแบบ
ใช่ใช่ เพราะตอนนี้ arsenal น่ะมีอยู่หน้าเดียว เอาดิมาใส่เลย
อืม
ยังไม่ยังไม่เคยเจอแบบเฮียตามันต้องใช้เทคนิคอะไรพวกนี้ตอนนี้นอนเดินหน้าเกียร์ห้าเดียว
อืม
เดินเข้าไปโดนกูยิงเล่นเหมือนแมนยูยุคเซอร์ยิงมายิงกลับกูไม่โกง
อ่า
เออ
บุกเข้าไปบุกเข้าไปบุกเข้าไปเจอทีมแน่นจริงตั้งการ์ดโป้งโป้งโป้ง
สวนกลับ
แล้วแล้วหลังท่อน
มันยังไม่เคยเจอห้านิ้ว เกมลุกเป็นพวกคมๆอ่ะแมนซิตี้อย่างเงี้ย
อ่า
กูว่าเผลอๆนัดนิวนอนก็โดน
จริง
อืม
แต่แมนซิตี้ตอนเจอนอนเนี่ยถ้าแมนซิตี้มาบวกแรกนะ ตอนนี้กูว่าห้าสิบห้าสิบถ้าแมนซิตี้มาตั้งการ์ดแล้วก็เอาความคมมาวัดกันนะว่าแมนซิตี้ชนะได้สบายๆด้วยซ้ำแต่ด้วยความเป็นแมนซิตี้มันไม่อุดหรอกมันมันบวกกันแน่คู่นี้แต่ถ้าแบบระดับแมนซิตี้นะการ์ดสู้รอจังหวะไม่ได้เทคนิคโอ้โหแม่งหาคนสู้มันยากแต่แมนซิตี้เล่นเหมือนนอนเลยเดินหน้าข้ามมันโค้ชกับโค้ชโค้ชกับโค้ชเป็นลูกศิษย์อาจารย์กัน
อืม
นักเดียวกันอ่ะ
ตอนแรกบล็อกเกอร์เล่นข้างสัตว์มาตรงกลางหลังๆนี่อะไรนะโอโอโกโก้มึงนะไอ้แบ็คซ้ายมึงอะพาไปเชนโก้ไอ้สัตว์เริ่มมาตรงกลางแล้วไอ้เหี้ยก็จานมาปะเนี่ยแบ็คเริ่มมาเข้าตรงกลางเพิ่มตรงกลางแล้วเอาปีกไปเซนเตอร์ขยายออกนี่ตัวตัวรับกลางมันตัวหนึ่งขึ้นสองขึ้นเป็นสามสามสามเราไม่รู้ไอ้แมนซิตี้นะไอ้เหี้ยนอนมาแล้วมาเหมือนกันแล้วไอ้เหี้ยมันเข้าแมนซิตี้มาเลยเว้ยสมเป็นจานกันจานสิบ
อืม
เอาจริงก็ก็ก๊อปประมาณนั่นแหละ
แต่แต่ก็ถือว่าอย่างน้อยนัดเอนัดก่อนหน้านี้ที่ที่แข่งบอลถ้วย เอฟ เอ
อืม
เป็นเป็นอาจารย์ที่ตบลูกศิษย์ถึงแม้ว่าจะเฉือนตบก็เถอะ
อืม
ต้องถามว่าเป็นพัฒนาการ arsenal มากกว่าแมตช์นั้นนะพี่ดูนะมันแมนซิตี้ชนะคือปกติฮะมันบ้างบารมีมันต้องชนะอยู่แล้ว
อืมแต่มันต้องมันมันจริงๆก็ชนะขาดกว่านี้นะ
นอนมัน drop ไปแล้วนะมันไม่ใส่เต็ม full ร้อยนะแมนซิตี้มาแม่งแค่ครบ
ก็ก็ถือว่าถือว่าแบบอาจารย์ก็ไม่อยากแบบโดนลูกคม
คือ ปกติถ้าเป็นเมื่อก่อนนะกูว่าแม่งมีสองสามศูนย์
ใช่
อืม
ไม่สูสีอย่างเงี้ยเผื่อแม่งนอนเล่นดีกว่าขยักนึง
อืม
นี่บ้านแมนซิตี้เลยนะบ้านแมนซิตี้ป่ะแมนซิตี้เลยนะ
อืม
อืม
เดี๋ยวมึงเจอเต็มตีใน premier league อ่ะโอ้มันจริงนะมันคู่นี้มันเป็นหนึ่งข้อสองอ่ะไม่มีแซงละ
จริง
ไม่เป็นไร
กูให้เลยสองทีมนี้เป็นหนึ่งข้อสอง
ไม่เป็นไรกูขอลูกเมียน้อยดูอยู่ห่างๆก็พอแล้ว
พี่กับผม
อืม
ต่างก็ตี
ว้ายไม่อยากจับมือเลย
อ๋อที่สี่ก็ได้ไม่เอาที่สามไป
โอเคโอเค
ทีนี้มาพูดถึงในเรื่องของไอ้ปัญหาที่เราพูดไปเมื่อกี้เขาจะแก้ยังไง
ครับ
อ่า
ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าปัจจุบันเนี้ยนอนกำลังแก้ปัญหาในจุดที่ผมกำลังคิดอยู่พอดีเลยก็คือความบ้า
อืม
ระห่ำในการเสริมปกติที่ผมจำความได้นะนอนไม่ใช่ทีมที่ทุ่มเทกับ
กล้าทุ่ม เจ้าบนทุ่มใช่ไหม
เออไม่ใช่คนที่ทุ่มเงินกับการซื้อนักเตะนะ
ไม่กูว่ามึงเสพติดกับทีมมึงมากกว่า
ปกติ เฮ้ยไม่เอาไม่เอานักทีมผมดิ
<laughs>
เออเพราะที่ผมว่ามันมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแต่แต่ปกติในความความความจำผมได้ที่เอ๊ะความจำผมเนี่ยนอนมันไม่ใช่ประมาณนั้นมันจะแบบเอ้ยเออก็อยากได้แหละก็หยอดเงินแหละแต่ก็แบบเอ้
อืม
อืม
ยมันก็แพงนะก็เหนียวเหนียวอยู่แต่อันนี้คือแบบเฮ้ย
คืออ่า
มึงเอาจริงอ่ะจริงจังอ่ะขนาดดิวบูดิตเชลซีปั่นไปสูงขนาดนั้นอ่ะกูสู้กูสู้ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วออปชั่นเชลซีจะดีกว่าแต่คือ นอนเงินก็ถึงอ่ะกล้าเงินถึงสู้
อืม ถึงเด็กจะไม่เก่งก็ซื้อแพงๆได้
เอออะไรประมาณนั้น
โอเคโอเค
ก็ต้องดูกันไปแต่แล้วก็อีกอย่างคือบอร์ดตอนเนี้ย อ่า
อะไรวะ
มันจุดมากผมทำท่าเฉยไม่มีอะไรชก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 
ตีเดี๋ยวตีมือหักเลยทีเนี้ยโคเอนเก้ปกติผมก็ว่าเขาก็งกระดับหนึ่งนะแต่ว่าครั้งนี้คือเขาเขาใจกับต้ามากเลย
อืม
ต้าอยากได้อะไรจัดจัดจัดดูดูทรงแล้วน่าจะตามเป้าก็แหละปีนี้เขาอย่างน้อยไม่
อืม
อืม
อาจจะไม่ได้แค่ top four เผลอๆจะเอาแชมป์เลยเอาให้ได้เลยตอนนี้เพราะโอกาสมาถึงแล้ว
ต้องเอาแล้วล่ะมาขนาดเนี้ย
เออ
เหมือนที่
ในในมุมพี่เดย์กับพี่ต่อเนี่ยคิดว่าถ้าเขาจะเสริมเนี่ยเขาจะต้องเสริมตรงไหนบ้างและเสริมใคร
กลางมีหรือไม่มีปาเตคือเห็นได้ชัดคืออ่ะอย่างเกมแพ้แมนยูอย่างเงี้ย ไม่มีปาเตคือมันพอหลุดกลางปุ๊บโล่งเลย เออถึงหลังเลยคือไม่มีตัวที่แบบคอยสกรีนเหมือน
ที่
เหมือนที่แมนยูไม่มีคาเซ่อะ
อืม
ไม่มีเกษมวิโรจน์อะก็โดน arsenal ตบไป อย่างเหมือนกันคือตอนนี้ก็เหมือนอย่างอะไรนะมอยเซส
อืม
ไคเซโด
ไคเซโดเอออะไรเงี้ยไอ้ที่ว่าอ่าคืออายุก็น้อยอ่าตามสูตรของต้าแล้วก็อีกอย่างคือคืออย่างอีกอย่างคือยกตัวอย่างน่าเสียดายคือตอนนั้นแมนยูมีโอกาสซื้อมาแค่สี่ห้าล้านไม่ซื้อครับตอนนี้คือเท่าไหร่นะเก้าสิบล้าน
ไคเซโดคือตัวเลือกที่น่าสนใจ เออปั่นไปเก้าสิบแล้ว
โอ้ใช้ดีไหม เก่งปะ
ก็เก่งเก่งเก่งที่เก่งในทีมเขา
อยู่ที่คนชอบพี่
ไม่ถ้าเก่งก็เก็บมาใช้เองอะอะไรเงี้ยเออไม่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 ต้องหาคือ
อยู่ตัวแบบในทีมเขา
เดี๋ยวมี
นั่นแหละ
เดี๋ยวมีทีมนึงซื้อแพงๆอ่ะ
ทีมอะไรวะพูดอะไรทีมอะไร
ผมไม่ได้พูดนะพูดเฉย
ทีมอะไร
เจ้าเจ้าบุญทุ่มแห่งอังกฤษ
เออเจ้าไม่ใช่เจ้าบุญโยกนั่นแหละก็คือหาสำรองปาเตอ่าหาสำรองปาเตกับซาก้าอะไรเงี้ย
แต่แต่ถ้าเกิดดีลเนี่ย
อืม
นอนชนะเชลซีในการซื้อนะ มันเป็นการประกาศสักดานะว่ากูเอาจริงแล้วเนี่ย
ๆหมายถึงใครหมายถึงใคร
อ่า
ไคเซโดไง
โอ้
แต่แต่ถ้าถามผมนะแฟนเชลซีนะไคเซโดเก้าสิบล้านมึงอย่าเลย
เออเก็บไปใช้เองก็ไบรตันอ่ะ
เออ
ถ้าไอเด็กดิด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 มันจะชักเตอร์ร้อยล้านได้ซื้อได้ทุกคนอ่ะ
บูดิตบูดิต เฮ้ย ของตัวนี้ของ
เฮ้ย
ไอหาลงลงนัดแรกโยกหลบได้สองสามครั้งฮาซานิวฮา
จริง
ว่าไงนะ
ซา
ว่าไงนะถ้าถ้าไซเซโดเก้าสิบล้านบอกใครนะว่าราคาเท่าไหร่นะ
คาเซมิโร่นะคาเซมิโร่ถ้าอายุเท่ากันนะฟอร์มอย่างนี้นะว่าสักสามร้อยล้านอ่ะ
เออ โอ้โห
อืม
แต่คาเซมิโร่ฟอร์มอย่างนี้นะคาเซโร่เก้าสิบนะผมว่าคาเซมิโร่สามร้อยล้าน
เออแล้วคิดว่าตำแหน่งอื่นมีแล้วต้องเสริมไหม
ผมมองเหรอหน้าเป้า
อืม นะเป้าอ่า
อ๋อเจซุส
หน้าเป้าแม่งนั่นต้องมีว่ะ
เฮ้ยเขามีนิวอองลีนะยิงแมนยูสองลูกโถ
เอ็นเคเทียมันกระดกกระแดกอ่ะ
แล้วแล้วล่า
มันมันมันไม่ขนาดว่าการันตีว่าผมมีแน่สิบห้าลูกผมมีแน่ยี่สิบผมสม่ำเสมอนะครับผมคมนะครับมันยังไม่ได้พิสูจน์อะไรเยอะ
อื
ต้องต้องจะเป็นแชมป์หน้าต้องประกาศกว่านี้ถ้าเป็นแชมป์ได้โดยเอ็นเคนเทียนะ
เออ
ถือว่าเก่ง แต่เอ็นเคนเทียมันก็ต้องยิงด้วยนะไม่ใช่มายืนแบบไอ้เชื่อนะเด็กเก่ามันชิลูอ่ะเป็นแชมป์โลกหรือไม่ยิงสักนัดอะไรเงี้ยอย่างนั้นอย่างนั้นก็เกินไปก็ต้องพิสูจน์ตัวเองหน่อย
อืม ก็ไม่แน่นะนอนเขาตาเขาปั้นเด็กเก่งด้วยไงสถิติเด็กเขาเกิดกระจายนะ
อืม โอ้มาร์ติเนลลี่อย่างเงี้ยอืม
ก็ก็ต้องดูอ่ะ
เออ
ต่อไปอ่ะแต่ยังไงก็ไม่พอเชื่อไอ้เคซุสกับเอ็นเคเทียนะ
เคเคซุสนี่ตอนนี้มีปัญหาเรื่องเรื่องประเด็นครอบครัวด้วยจะมีผลกับฟอร์มไหมคิดว่า
บาดเจ็บ ครอบครัวมันเป็นอะไรวะไม่รู้เลย
มีอะไร
เมียเมียจะเลิกกันแล้วเพิ่งมีลูกกันแต่แต่เหมือนจะจะจะแยกกันแล้ว
เอาเลิกแล้วเหรอ
ลูกลูกใคร
ลูกลูกเคซุสเนี่ยเพิ่งมีด้วยกันเลยแล้วก็คลอดมาไม่นาน
อืม
แยกทางแล้ว
ทำไมมีคลอดลูกแล้วแยกทางงง
เขาเขาไม่ได้บอกอะไรชัดเจนเขาบอก
มันจะไปเบิ้ลหรือเปล่า
เออนั่นแหละ
อืม
แต่เอาจริง
ทางบอลดีทางบ้านไม่แน่ใจ
เออ
เอาจริงอ่ะถ้าเผื่อว่าสำรองปาเต้ตรงนี้ว่าอยากให้ห่างอยากให้สำรอง มาร์ตินโอเดกาเพราะว่าสมมติว่าปาเต้กับโอเดกาสองตัวเจ็บนะ
อืม
บอกเลย มีผลแน่นอนครับชัดเจน เหมือนไม่ไม่มีเส้นไม่มีคาเซไม่มีหรือไม่มีบูโน่อย่างเงี้ย
อืม
ชัดชัดมากบอกเลย ยังไงก็ต้อง
ขาดตัวหลักสองคนมีผลกระทบอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่โอโอเดกาบอกเลยว่า
เวลาเก่งเก่ง
เรียเรียลมาดริดอ่ะต้องต้องเสียดายแน่ๆณณปัจจุบันนะ มาดริดเสียดายแน่ๆบอกเลย ทายาทโมดริช
ผมว่ามันจะเสียดายมันอีกจะเสียดายเพราะมันขายถูกแค่นั้นแหละ
<laughs> เออเท่าไหร่นะแฟนนอน สามสิบล้านยูโร
ตอนนี้อยู่มาดริดก็สำรองต้องไปอยู่มาดริดแล้วนะ
โคตรถูกอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่ได้ลงหรอก เด็กมันเลือกถูกแล้วมาเฉิดสายดิทุยมาเฉิดฉายดีกว่า
อืม
คือกลางต้องมีหน้าต้องมีหลังหลังต้องด้วยไหมต้องด้วยไหมหลังเนี่ย
ไม่ต้องหรอก
ไม่ไม่ไม่คิดว่าไม่ต้องตอนนี้
อ่า
ถ้ามันไม่มีโง่นะ
อืม
คือคือหลัง arsenal ถ้าไม่เอาไอโรดิ้งอ่ะไม่แย่เพราะไอ้มิยาโมโตะ
อืม
ไอ้ยาโมโตะมันโยกเล่นได้ไง
อืม
ซื้อมาแล้วครับ
อ่าซื้อ
ซื้อใคร
คิวัว
ไอ้คิวัวเออ
คือใครวะ
ชื่ออะไรขี้วัวขี้วัวเนี่ย
มันเป็นของฝรั่งเศส
ซื้อมาจากไอเนี่ยไอเซเลนเซีย
อ่ะตอน
ซื้อคือง่ายๆซื้อมาเป็นสำรองนั่นแหละ
ตอนนี้สี่ตัวสี่ตัว ตัวจริงนั่นคืออะไรเบนไวท์
มีเบนไวท์
เป็น ตัวกลางใช่ไหม
ชาลิบา
เซริบา
เป็นไว้ขวาแล้วยึดแล้ว
อ้าวก็เอา
ใช่เบนไวท์เซริบามาคันเยสแล้วก็ชินเซนโก
แต่จริงๆถ้าถ้าถ้าจะแก้อีกจุดนึงก็คือต้องเป็นไว้นี่นะ แบ็คขวาจริงๆ
เออเบนไวท์วันนั้นกับแมนยูคือแบบว่าก็โดนเผาเครื่องซะแบบไหม้เลยอะต้องเปลี่ยนอ่ะโดนเหลืองต้องเปลี่ยนอ่ะเบนไวท์อ่ะ
โอ้ย
สำรองแบ็คขวา arsenal มีไหม
โทมิยาสึ
โอเคถือว่าโอเค
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เลย
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นอยู่ไหมที่เอาจากเซาอะไอ้คาสเลสอะไรนะ
ยังอยู่พี่แต่จะปล่อยละ
กาก
อ่า ไม่ลงให้กูจำชื่อไม่ได้แล้วไม่ชื่ออะไร
ไปที่
ซัวเรสซัวเรส
ไปที่หัวข้อต่อไป
อ่ะ
ก็ก็คือตีว่าหน้าหน้ามีหลังมี หลังก็มีขี้วัว
อ่า
อ่ากลางก็ต้องซื้อ แต่ในส่วนของถ้าเป็นแบบพวก squad depth หลักพวกสำรองเนี่ยคิดว่ามีอะไรน่าสนใจไหม
มีไหมมีไหม พี่ต่อก่อนใครก่อน
ถือว่าสำรองของนอนน่ะยังถือว่ากับ Big Four นะ สำรองของนอนคือ ถือว่ายังยังยัง
Big Four มีทีมอะไรมั้ง
เอ่อ arsenal
ฟังอยู่ก็พูดไปสิ
อืม
arsenal แมนซิตี้
อืม
อืม
นิวคาสเซิลแล้วก็แมนยูนะตอนตอนเนี้ย
อื ม
มาถึงตารางตอนนี้ใช่ไหม
ตารางตอนนี้ไง Big Four ตอนนี้ตอนนี้เออ
อ่าโอเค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 
อืม
เราไม่นับทีมอันดับเก้าอันดับสิบไม่เอานะเออก็คือตอนเนี้ยสำรองอ่ะก็คืออาจจะสูสีกับนิวคาสเซิล
อืม
ตอนเนี้ยเออ
โอ้ยอยากจัดเจ็บสุดสิกันเดียว
เอาแต่ว่าตอนนี้คือ arsenal กับ arsenal อ่ะมันไม่เจ็บไงเราเราพูดถึงว่าสำรองไงแต่ถ้าเผื่อว่าอ่ะอย่างโอเดกาเจ็บปาเตเจ็บปุ๊บ
อ่า
อ่าหน้าหน้าเชซุสอย่างเงี้ยใช่ป่ะถ้าเอเกเทียเจ็บอีกตัวอ่ะ
สำรอง แต่สำรองแล้วไม่ค่อยดีจริงนั่นแหละ
เออสำรองคือแบบก็ถามแฟนนอนตรงๆก็คือแฟนนอนก็ยอมรับว่าว่าว่าด้อยกว่าถูกปะล่ะเออก็ด้อยกว่าแหละอย่างกับแมนยูก็คือ ก็ถือว่า
มันจะเก่งกว่ายังไงล่ะทุกมูลค่าทีมก็ต่างกันแล้วมันทุ่มคนละเรื่องกันแล้ว
สูสีอ่ะอ่ะนิดนิดเอออ่าอะไรประมาณนั้นน่ะก็ประมาณนั้นแหละก็ อืมประมาณนั้น
งั้นก็ตีว่าฟอร์มเนี่ยมาดีแล้ว ขอแค่เสริมทัพให้ squad depth มันมันยืนระยะได้ก็คือจบ
ใช่ใช่ใช่
คิดว่าจะเป็นแชมป์หรือไม่แชมป์ในมุมมองแฟนบอลสเปอร์
โอ้โหถ้าบอกว่าได้แชมป์นี่ถือว่าตอแหลมากนะ
ถามว่าฟันธงเลยหรือว่ามีความโอกาสวิเคราะห์ไหมหรือว่าฟันเลย
เอาแบบ
ให้กี่เปอร์เซ็นต์
อ่าให้ให้กี่เปอร์เซ็นต์
ที่จะได้แชมป์อ่ะ
ผมว่าแชมป์ไม่แชมป์ไม่ได้อยู่ที่ arsenal เองด้วยซ้ำผมมองว่าอยู่ที่แมนซิตี้
อืม
อยู่ที่ซี่ซิตี้
ว่ามันจะเน้นขนาดไหน
เออ
เพราะระดับแมนซิตี้ตาม arsenal ห้าแต้มแล้วแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดแม่งต้องเสริมแล้ว
อืม
แต่นิ่งนิ่งนะ
นิ่ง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 กิ๊บคิดว่า
นิ่งมากนะ
ไม่เป็นไรกูรอถ้วยบิ๊กเอียกู
หรือเขาคิดว่ากูไม่ต้องเสริมก็ได้แค่เนี้ยกูก็สามารถค่อยๆตบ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 เหมือนตอนที่แบบว่าแมนยูตาม arsenal สิบแต้มตอนนั้นอ่ะ
มันมันมันแมนซิตี้มันทำได้ทุกอย่างให้มันคิดแหละ
อืม
อืม
แต่ตอนนี้พี่ผมมองว่า แมนซิตี้จุดบอดมันเยอะมาก
อืมอืม
แต่เหมือนเป๊ปไม่ได้มอง premier league อะ
อืม
เหมือนมันก็แค่ อ่ะ ไม่เป็นไรปีหน้าเจอกัน
กับ premier league เป๊ปดูจะไฟดูจะมอดลง
ใช่ใช่ใช่
นะ
ไม่
ใช่
ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าเป๊ปไฟมอดหรือนักเตะ
ใช่
หรือนักเตะมอด
มอด
คือคือ ความคำว่ามืออาชีพไม่ว่าคุณซือหรือนักเตะมันเต็มร้อยอยู่แล้ว
อืม
แต่เต็มร้อยในการเล่นแต่ใจลึกๆจริงๆอ่ะ
อืม
อืม
สมมติสมมตินะ มันได้แชมป์มากี่ครั้งแล้วเป๊ป
โอ้
สามสี่ที
ได้จนเบื่อ
คุมทีมมาสี่ห้าปี มึงว่ามันจะเอียนยังไง
อืม
อืม
แต่สี่ห้าปี ยังไม่ได้บิ๊กเอียเลย
อืม
ยู ซี แอล นะหรือ ยู ซี แอล นะแล้วถามหน่อยนักข่าวไปถาม premier league คุณยังมุ่งเป้าอยู่ไหมครับอ้าวผมไม่สนใจครับผมเล่นที่ ยู ซี แอล จะพูดอย่างนี้เหรอ
อืม
มันต้องตบโต๊ะผมเอาแน่ๆครับผมจะเอาทุกถ้วยผมมีโอกาสเป็นแชมป์ถึงเวลาจริงๆมันทำปะล่ะ
อืม อืม
อารมณ์เหมือนกับที่เวลาเราเล่นคุมคุมคุมทีมอะ
ใช่
อืม
เรายังทำเลยเอฟ
คือเออพอได้พอได้แชมป์บ่อยๆปุ๊บหลังๆมาปุ๊บก็เออแบบก็ก็ส่งส่งลงไปลงไปไปไป
เอ็มเอฟ เอ็ม เออ
อืม
ไปเตะไปอะไรเงี้ย
แต่เวลาแพ้แล้วไงโอ้เซ็งว่ะ
อืมก็แค่นั้น เออ
สรุปกี่เปอร์เซ็นต์
เพราะเพราะแมนซิตี้โหกำลังโม้มาถาม
เอาเอาเอาไปไปไหนต่อไหนต่ออ่ะไหนต่อไหนต่อ
ไม่คือด้วยความเป็นเป๊ปผมสงสัยว่าคนทะเยอทะยานขนาดนั้นมึงตามขนาดนี้มึงไม่แก้เลยเหรอ
นิ่งมาก
ทั้งที่ปีนี้ปีกแมนซิตี้ด็อกแดกมากเลยนะทั้งกิลลิตก็ตก
กีริต
มาเลสก็ตกโฟเดนก็ตก
เออ
ซินวา
นี่ขนาดมันตกเลย
เฮ้ยจริงๆโฟเดนใจหายมากเลยนะทำไมมันตกขนาดนั้น
ซินวาเล่นตำแหน่งไหนพี่รู้หรือเปล่าตอนนี้
เออไม่รู้อะ
นี่มั่วตัวหมดแล้วเนี่ยไม่เสริมสักคน
เออ อืม
มันยังโอเคไม่เป็นไรส่งไปเนี่ยใช่ซิตี้เหรอ
อืม
อืม
ผมมองว่ามันมันมันนอนเก่งไม่เถียงเล่นดีไม่เถียงแต่ปัจจัยนอนไม่ได้อยู่ที่นอนเอง ถ้าแมนซิตี้มันฮึกเหิมอ่ะผมว่าแม่งมันเบียดได้เพราะอย่าลืมว่ามันเหลือสองนัดที่เจอกัน
อ่าใช่
อืม
อืม
ไม่แน่ไม่แน่ว่าเป็นแฟนสเปอร์แล้วพูดนะผมว่าตอนนี้แมนซิตี้มีโอกาสเป็นแชมป์ของ arsenal อีก
อืมอ่าแล้วนอนจะมีโอกาสจะเป็นแชมป์กี่เปอร์เซ็นต์
ผมให้ สี่สิบ สี่สิบห้า
อืม
โอ้ยมาขนาดนี้ยังสี่สิบห้าเหรอ
ขนาดแฟนสเปอร์ก็สี่ห้านะ
เฉียดเฉียดโอ้โห
โอเคโอเคโอเค
แมนซิตี้มึงเห็นตอนมันรัวก่อน
โอ้โหมันรัวจริงไม่
แต่
อืม
เถียง
ถ้าแต่ถ้า นอนมันผ่านซิตี้มาแล้วสองนัด
อืม
สถานการณ์เป็นอย่างเงี้ยให้หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ arsenal เป็นแชมป์แต่ยังไม่ผ่านแมนซิตี้อ่ะเอาไปสี่สิบห้าก่อน
คิดเหมือนกัน
ขอดูขอดูของจริงก่อน
อืม
คิดเหมือนกัน
เพราะเหมือนที่ผ่านมาแมนซิตี้มันตกข่มขวัญไปแล้วโถแล้วไงเก่ง
คิดเหมือนกัน
เอาไปสักดอกก่อนไม่ไง
อืม
นี่แค่ผลถ้วยนะเดี๋ยวมึงเจอของจริงในลีกนี่นี่แมนซิตี้มันข่มแล้ว
อ่ะในมุมมองแมนยูเป็นไงครับ
คือคิดเหมือนเดย์ตรงที่ว่า ขอรอดูสองนัดที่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 เจอเจอ
เออสำคัญสองนี้สำคัญจริง
เจอซิตี้อ่ะคือคุณยังสามารถเสมอหรือ
ใช
ช่นะคือถ้าชนะแบบอื้อหือแบบ
ไม่ต้องชนะพี่แค่เสมอพอแล้ว
คือแบบยังยังรักษาระยะห่างของคะแนนไปได้อะไรเงี้ย
เออ เสมอแฟนนอนมัน
รอดู
เคาะปี๊บแล้ว
<laughs> เออ เตรียมปี๊บได้เลยไอ้ตากล้อง
โอ้โหเอา เสมอไปกลับมึงนำสี่แต้มอ่ะเหมือนได้
อืม
อืม
กำไรฟรีสี่แต้มอ่ะไปกลับมาเสมอ
คือคือรอดูรอดูว่ากับซิตี้สองนัดอ่ะมันจะเป็นยังไง คืออาจจะมีส่วนแบบทีมอื่นที่อาจจะตัดแต้มได้อย่าง แมนยูใช่ไหมแมนยูอ่าเอ้ยแมนยูเจอไปแล้วนี่
อืมแมนยูแมนยู เจอไปแล้วก็ชนะไง
ใคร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 นอนอ่ะนอนครบแล้ว
อ๋อครบแล้วครบแล้วอ่ะคืออย่างพวกนิวหรือพวกคือทุกทีมมีโอกาสตัดแต้มกันได้หมด
อ่า
คืออาจจะแบบผีเข้าขึ้นมาแบบไปต้งไปตั้นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะลิเวอร์พูลอาจก็ได้อาจจะแบบว่าเออใช่ไหม
อืม
มันก็มีโอกาสได้คือมันมันออกออกได้หลายหน้าแต่ สำหรับพี่พี่คิดว่าเหมือนเดย์คืออยู่ที่ซิตี้ จะกัดไม่ปล่อยไหม หรือแบบเอื้อมละอาเป๊ปเอื้อมละอาแล้วกูไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว premier league เบื่อแล้วกูอยากได้ ยูซี
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่เอาไม่เน้น
แอล อ่ะไม่เน้นอะไรเงี้ยดูดูว่า
อ่าไม่เน้นดีกว่าไม่เน้นดีกว่า
เป๊ปจะเน้นไหมกับทีม premier league เราดูสองนัดแล้วค่อยมาว่ากัน
อืม
สำหรับตอนนี้ณปัจจุบันน่ะพี่ให้ ห้าสิบเลย
สิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบ
เยอะเยอะ
ฤดูกาลมันอยู่ตั้งครึ่งนึงอ่ะแล้วคุณมันมียูโรป้าให้ให้นั่นอ่ะ
เยอะระดับนึง
เอาตรงๆมันก็มีโอกาสทั้งคู่
อืม
เออ
เลยไอ้ตี้ตี้กับนอนนะนะเออ
ใช่ใช่อ๋อมัน ใช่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 
ว่าเขาไม่ได้เขาก็รู้
คือ
สองปีนี้สองทีมนี้นะไม่มีทีมอื่นมามาแทรกแล้ว
อ่า ใช่ใช่ใช่
เชลซียังลุ้นไหม
ในในมุมของผมนะครับผมคิดว่า อ่ะผมให้เปอร์เซ็นต์ก่อน
อืม
อ่าผมให้ สี่สิบ
ทีมมึงจะเป็นแชมป์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นแชมป์
เชลซี
ไม่ใช่สิเชลซีเอา top four ก็บุญแล้วตอนนี้
โอ้ก่อนอ๋อสี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเตะคอนเฟอเรนซ์ใช่ป่ะ
อืมโห
เออ
เขา
คอนเฟอเรนซ์เอานะเอานะตอนเนี้ย
มันมันรู้หรือเปล่าว่าเขานับแต้มไม่นับใครซื้อเยอะเป็นแชมป์มันมันรู้ใช่ไหม
เออไม่ได้แชมป์ซื้อเว้ยเออ
พี่ต้องถามมันก่อนมันรู้หรือเปล่าต้องถาม
รู
เอ้อ
ซื้อเป็นแบบ
เอาเอานั่นเอานั่นอย่าไปนอกประเด็น
แม่งเล่นซื้อเยอะกว่าในเกมผมอีก
อืมอ่า
อ่ะสำหรับสำหรับ arsenal เนี่ยส่วนตัวผมให้ว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการเป็นแชมป์ตอนตอนนี้นะที่ที่ผมมองว่าอย่างนั้นเพราะว่าผมยังเป็นกังวลในเรื่องของ squad depth เขา
อืม
อืม
เพราะว่า นอนยังไม่เคยเจอช่วงที่แบบ
เจ็บ
เจอทีมแบบแบบไม่มีอะไรจะเสีย
เจ็บ
ยังไม่เจอปัญหา
อืม
เออแบบเจอพวกทีมหมาจนตอกที่แบบ
อืม
กูไม่รู้กูต้องการแต้มหิวโหยอย่างหนักแล้วกูพร้อมจะเล่นแบบหนักๆแรงๆใส่นอน
เออ อ่าอ่า
เพราะถ้าเกิดเจอพวกนั้นอ่ะผมว่ามันมีร้องแล้วถ้านอน พลาดลั่นเจ็บหนักๆสักคนมันจะค่อยๆยั่วไปค่อยๆยั่วไปตามโปรแกรมที่มันมีและยิ่งถ้าเกิดคาดหวังว่า เฮ้ยกูจะ ถ้าถ้าเกิดต้าคาดหวังว่าจะเอาหลายๆถ้วยนะในปีเดียวนะผมว่านั่นแหละคือหายนะของของโอกาสที่จะเป็นแชมป์ปีนี้เลย
อืมอืม เดี๋ยวนะตอนนี้ เอฟ เอ ก็ตกแล้ว ก็เหลือยูโรป้ากับแชมป์ลีกสองสองสอง
ยูโรป้า
ยูโรป้ามันทิ้งอยู่แล้ว
โอ
ก็ต้องดูว่าเขาจะทิ้งจริงเปล่า
้ เออ
ทิ้งอยู่แล้วยังไงแชมเปี้ยนลีกก็ได้ไป
เออ
เชื่อกูเถอะมันทิ้งแน่
ก็ก็ก็ถ้าเกิดถ้าเกิดช่วงช่วงผ่านแบบ ไปไปสักอีกสักระยะหนึ่งแล้วปรากฏว่าตารางคะแนนยังอยู่หัวอยู่
อืม
ผมก็คิดว่าเขาเขาก็น่าจะทิ้งแหละแต่ถ้าเกิด บอลมันเริ่มแบบเออสกอร์เริ่มตีตื้นตามมาอย่างที่ที่พี่เดชพี่ต่อพูดมาเอออันนั้นอะดูทรงแล้วผมว่า
จริง นอนทิ้งหรือเปล่าไม่รู้แต่แมนยูอย่าให้ทิ้งนะครับ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
นัดเย้าเยือนบาซ่าเย้าเยือนทิ้งไปเถอะแบแน่นอน
อืม อืม ก็ก็ต้องมาดูกันไปเพราะว่าตลาดตลาดเสริมทัพตอนเนี้ยถือว่าสำคัญมากนะถ้าถ้าถ้านอนจะรอดไม่รอดเนี่ย กี่กี่วันปิดนะปิดตลาด
วันที่หนึ่งเป๊ะ
โอ้ยนี่ก็
วันที่หนึ่งหกโมงเช้า
อืม
เช้าที่หนึ่ง
เพราะเนี่ยว่า
เดี๋ยวนั่นนั่นนั่นได้กี่คนละทอดซาคนเดียว ไอ้บักลูคี่เลยมึงไม่นับได้ไหมไม่รู้ใคร
ขี้วัวนะ
ขี้ขี้
ไอ้ขี้
มันมัน
วัว
งัวขี้งัว
มันเป็นตัวจริงของสเปเซียนะพี่
อ๋อสเปเซียในซีเรียอานะ
ใช่เล่นดีนะแล้วก็เป็นกองหลังแล้วก็กองกลางตัวรับได้ด้วย
อืม
ถือว่าตอบโจทย์
คือคือไอ้พวกนี้ย้ายมามันไม่ได้เอามาช่วยยกระดับทีมอะเอามา
มันเป็น
squad depth อะ
ใช่เป็นข้อเดียว
ก็ squad depth แหละก็พูดถึง squad depth ไง
มันมันมันไม่ได้โหดมันไอ้ทอสซา พลิกพลิกนี่มันจะเล่นลี่นั่งได้นะ
อืม
หรือไม่ก็อาจจะโยกทอสซาไปเป็นหน้าต่ำหรือเอามันเตลี่เป็นหน้าเป้าอะไรอย่างเงี้ยได้นะทอสซามันไม่ใช่มันไม่อ่อนนะ
อืม
อืม
เฮ้ยมึงจะดูถูกนิวอองลีเฮีย
โหไอตอนเจมส์ซิตี้โยกโอ้โหที่แม่งล้มมาเลยระนาดเลย
ยิงเชลซีสองลูกสามลูก
โอ้โหเล่นใช้ได้นะทอสซานะไม่ไม่
อืม
โอ้ยหญิงลิเวอร์พูลอย่างสวยนะจ๊ะ
หมู ไม่หมดสัญญาไม่ได้แน่นอนราคานี้ผมกล้าพูดเลยทอส
อืม
อ๋ออีกปีหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ซาเนี่ย ใช่
ซัมซัมเมอร์นี้
หมดหมดหมดปี ใช่
อ๋อ
อ่ะต่อต่อต่อ อ่ะก็ตีว่าเนี่ยตลาดซื้อขายเนี่ยจะปิดในอีกไม่กี่วันเนี่ยถ้าเกิดเสริมทัพไม่ไม่ได้ตามเป้าก็อย่างน้อยหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวนะ มีแวว มีแววอาจจะไม่ได้แชมป์
อืม แต่ขอเสริมอีกหน่อย ตอบมันจะน่ากลัวตอนต่อไปแน่นอนมันจะเจอเด็ก
เจอเด็ก
เจอทีมอ่อนๆแม่งพอเด็กมันจะอุดละ
อ่า เออ
พอนนต้องยอมรับว่านนเมื่อก่อนเด็กเจอโอ้ยสัตว์มึงแค่ทีมใหญ่กูสู้หมดอะตอนนี้แม่งจ่าฝูง
รถบัส
โบกรถบัสเลย
รถบัสแน่นอน
คือคือณตอนเนี้ย เสมอนนน่ะ กับฤดูกาลที่แล้วฤดูกาลที่ผ่านมามันคนละอารมณ์นะ
ใช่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 
ตอนนี้กูเสมอจ่าฝูงกูมีคะแนนกูโอเควะแฟนบอลตบมือสะใจ คือตอนนี้นนจะไม่เจอแบบเฮียเด็กเปิดหน้าสู้แลกหมัดคนละหมัดหวังชนะนนตอนนี้ไม่มีแล้วเด็กแม่งพิงหลังตั้งการ
อืม
รถ
ดูนิวเด
อืม
นิวมีโอกาสยิงกี่ที แม่งพิงหลังเดียวเลยห้าสี่หนึ่งรอโยนแพ็ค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 บอมก็ไม่ได้ตัวอย่างควายไอซาอย่างนี้จะร้อยเก้า
เออ
ไอ้เหี้ยบอทแมน
ไอ ไอบอทแมนก็ร้อยเก้าอี
เออ
ไอแล้วเบิร์นเบิร์นอีกร้อยเก้าสิบกว่าโอ้โหมันจะมองมันยังไง
นี่แข่งกันสูงเนี่ย
อืม
เนี่ย
ไอ้เหี้ย
ต่อไปเนี่ยนอนมันจะหนักตรงนี้แหละนี่แหละคุณยังทำได้หรือเปล่าโดย เอ็น เค ที
เอาจริง
อืม
ถามแฟนนอนอ่ะให้กี่เปอร์เซ็นต์
อันนี้นี่มันถ่อมตัว
อืม
ผมจ่าฝูงหรือผมร้อย
อ่ะ โอ้ยนี่ก็อวยไปฮะ
สเปอร์จ่าฝูงนำห้าแต้มพี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยบอกอะไร
ห้าสิบ
แฟนแฟนนอนแท้ๆยังให้แฟนนอนแท้ๆยังให้ห้าสิบนะครับ
เฮ้ย ไม่ไม่มันอย่างนี้คือห้าร้อย
โอ้โห
เปอร์เซ็นต์
ห้าเลย
เออ ก็ต้องหวังแล้วล่ะตอนนี้ก็ถึงถึง
ไม่หวังไม่ไม่ได้แล้ว
คืออย่างนี้
โอกาสโอกาสมันมากันอะไรเรื่อย
เออ มาแล้วอ่ะ
ถ้า ยี่สิบห้านัด ยังเป็นอย่างนี้นะโอ้ยเอาไปเลยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ยังไงก็เอาหัวเข้าไปแล้วอย่างเงี้ยยังไงก็เอาต่อไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
เออ
น่ากลัวปีนี้มันมาดีมันมาดีจริงต้องยอมมัน
เออ
ไอ้หาตบหมดเลย
มาร์ติเนลลี่ขายไหมครับ
ขายก็ขายไปร้อยยี่สิบ
ลิเวอร์พูลเจอนอตยัง
ลิเวอร์พูลเจอนัดเดียว
ใครชนะ
เฮ้ย
นอนชนะ
นอนสิ
ไอ้นี้ก็แจกแต้ม
เขาแพ้ทีมเดียวโถเอ้ย
แม่งลิเวอร์พูลมันชนะผมมีไลเออร์จัดให้แค้นที่ไหน
แต่ก็แพ้บ้านเขานะ
ผมแพ้บ้านผมเนี่ย
ถูก อุ้ยแพ้ทันทีสุดท้าย โถ
ครับก็สำหรับใครที่มีคอมเมนต์ที่แตกต่างหรือความคิดเห็นที่แตกต่างหรืออยากจะเสริมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ใต้ลิงก์เลยนะครับพวกเราจะเข้าไปตอบและก็ อ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน
ครับ
สำหรับใครที่เป็นคอเดียวกันเชียร์บอลเหมือนกัน กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามพวกเราด้วยนะครับสวัสดีคร
เอ้ยอัย่าง
บ
เนี่ย
นี้ อะไรเออ
อ๋อเนี่ย
เจ๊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 
นี่ love you love you love you อ่าสวัสดีคร
อ๋อ โอเค
ครั
บ
ครับ
ับ อู้ บ้าบอกก่อน
เรื่องคอนเทนต์ซุยโมบ้าบออีกมากมายได้จากพวกเราซุย Official ฝากกดไลค์กดติดตามช่องทางต่างๆของเราเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ